วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกสคริปต์ Grow a Garden นะครับผมก็จะเป็นสคริปต์ของทางค่าย Thunder Z Hub นั่นเองนะ ก็จะเป็นสคริปต์ที่อัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับผมมีในส่วนของทางด้าน อีเวนต์ Dino ด้วยนะ อีเวนต์ไดโนเสาร์นั่นเองนะ ก็เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของทางด้าน หมวดฟาร์มกันดีกว่านะครับผมก็จะเป็น ในส่วนของ ฟาร์ม craft อีเวนต์ Dino นั่นเองนะครับผมก็สามารถเลือกสัตว์ที่จะ craft แล้วก็กดเปิด craft ได้เลยนะ มันก็จะ เอาสัตว์ไดโนเสาร์มาให้เรานั่นเองนะครับผมอ่ะเลื่อนลงมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านพวกแบบว่า auto farm auto plant ต่างๆนั่นเองนะครับผม auto ปลูกผัก ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ต่อมาก็จะเป็นอ่า stealer อันนี้เป็นแบบว่าขโมยแบบว่าพืชผลจากคนอื่นนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงนะครับ อ่ะ ลองกดไปดูก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ใครใช้เป็นก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะผมว่ามันใช้ยังไงนะสำหรับฟังก์ชันตัวนี้นะครับ หรืออาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้นะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านการสุ่มไข่ต่างๆนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่า shop seed auto ซื้อนะครับผมไม่ต้องไปเสียเวลากดเลือกซื้อนั่นเองนะ ต่อมาก็ มีประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ก็สำหรับสคริปต์ของทางค่าย Thunder Z Hub นะครับ ที่อัปเดตมาใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เปิดแบบว่า เอ่อ white screen ได้นะครับผมจอสีขาวนะ แล้วก็ Bug Report ก็สามารถ ส่งคำขอแบบว่ามีพวกบั๊กในสคริปต์ได้นะ ก็สำหรับใครที่อยากได้สคริปต์ตัวนี้เนี่ย สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ มาเอาสคริปต์ตัวใหม่ล่าสุดกันได้เลยนะครับ